สวัสดีครับวันนี้ผมพามาชมเตียง 6 ฟุตนะครับงานไม้สักนะครับหลังแรกนะครับ จะเป็นเตียงซี่นะครับ ตรงกลางเป็นไม้แผ่นเต็มนะครับแกะสลักลายดอกไม้นะครับ หลังแรกนะครับและก็เป็นเตียงเต้านะครับ เป็นเตียงเต้าขนาด 6 ฟุตอีก 3 หลังนะครับอันนี้เป็นแบบเรียบๆนะครับ เตียงเต้า 6 ฟุตที่ลูกค้าออเดอร์มานะครับ ก็เคลือบสีนะครับตัวนี้เป็นสีย้อมนะครับสีสักนะครับ ตัวนี้เป็นด้านข้างเตียงนะครับก็ ทำสีเรียบร้อยนะครับทำสีเรียบร้อย เวลาเราจัดส่งเราก็จะแยกไปนะครับระหว่างหัวเตียงท้ายเตียงและข้างนะครับ อันนี้ก็เป็นเตียง นะครับเตียง นะ6 ฟุตอีกแบบหนึ่งนะครับแบบนี้แบบเรียบๆนะฮะ เป็นไม้แผ่นเต็มแบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็นะฮะยาวไปแบบนี้นะครับ ลักษณะเป็น ขาเป็นขากลมนะครับนี่ขากลมนะครับ ตัวนี้รอทำสีอยู่นะครับรอทำสีอยู่นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับเตียงไม้สักของเรานะครับขนาด6 ฟุตนะครับ ใช้งานได้ยาวนานนะครับ 40-50 ปีนะครับงานไม้สักนะครับ คงทนถาวรนะครับปวกมอดไม่กินนะครับนี่ฮะลักษณะด้านบนของเขาก็จะเป็นลูก นะฮะ ลูกกึ่งกลมๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับคลาสสิกอยากได้เตียงไม้สักสวยๆแบบนี้พิมพ์สนใจใต้โพสต์นี้ได้เลยครับ